วันนี้วันหยุดอยากทำเมนูพิเศษ อยากทำอะไรแซ่บๆให้ทุกคนกินนะคะ วันนี้ก็ได้ขี้เหล็กมาแล้วก็หอยขมของปู่ไปห้วยมานะคะแล้วก็จะมาอ่อมใส่กันมาแกงใส่กันเนาะกับขี้เหล็กแล้วมีอะไรใส่แล้วขี้เหล็กกับหอยขมกำลังเสียมาต่อยดากมันจะเมนูถัดไป วันนี้ทำแกงขี้เหล็กจ้าใส่ผักอีตู่กับผักขาและใบชะอมผสมกันไปเลยนะคะ ชอบทุกผัก แกงขี้เหล็กของเราก็ใกล้จะเดือดแล้วนะคะ คนไปเรื่อยๆ พอใส่ข้าวเบียร์เข้าไปเดี๋ยวมันจะติดก้นมันจะไหนใหม่แล้วบ่แซ่บนะคะ เสียรสชาติ เพราะฉะนั้นเราก็จะคนไปเรื่อยๆ เมื่อกี้แอบชิมไปแล้ว นัวถูกใจแล้วค่ะ วันนี้จะแกงใส่บักหอยนะคะ หอยขม หอยกับมิตรหน่วยใหญ่ๆ เดี๋ยวรอเดือดไปหาฝามาปิดก่อน อันนี้ก็คือหน้าตาบักหอยของเรานะคะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง พี่ค่ะพี่ หอยใหญ่มาก อันนี้ปูไปงมมาได้นี่ ไปงมปลาก็ได้หอยพร้อม ใส่ผักใส่หอยลงไปแล้วจ้า ชิมแล้วนัวถูกใจ ก็เป็นอันว่าแกงขี้เหล็กของเล็กมื้อนี้ก็แล้วแล้วนะจ้า ปิดไฟได้ค่ะ แล้วแล้วได้อพี่น้องมันจะแซ่บอะคะ แกงขี้เหล็กใส่หัวหอยนะคะ พี่ตาแซ่บบ่อวดตัวแล้วจักหน่อย หอมผักขาขนาดเลยบ่ติดก้นตัวละ ว้าว มาเด้อผู้ใดอยากกินนำ เมนูเช้านี้พร้อมทานเสร็จเรียบร้อยแล้วจากแกงขี้เหล็กใส่หัวหอยว่าใส่หอยขม มาเด้อจ้า มาแซ่บนำกัน